วันนี้กับผมเองนะครับแต่อีกแล้วว่าวันนี้เราจะมาเล่น Technician Fortress ซึ่งเป็นเกมที่เออเหมือนที่ Fortress นั่นแหละแต่มันค่อนข้างห่วยนะที่มันเล่นในนี้มันโคตรห่วยเลย เล่นไม่เป็นด้วยซ้ำใครยังไม่มีกัน พ่อไม่พอ โอ้โอ้เราไม่จะปรับแล้ว โอเค ตัดตัดตัด อ่ะสุดท้าย Medic, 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 please. Medic. <laughs> จะโดนไปยิ่งถูกแล้วนี่ก็ไม่รู้ด้วยนะประเด็น โอ้กำลังกำลังจะแบบ โอ้โหกำลังจะเพลิดเพลินเลยกำลังจะว่าผู้ชมเลยเอ๊ะได้ก็จะแบบประขาดจังเลย ผมต้องลงมา ไม่มีแบบนี้เออนี่ก็ยังไม่เป็น โคตรง่าย ได้ ไอ้ใส่ได้คือ เฮ้ยเอากระทะมาจากไหน เออตัวนี้ดีกว่าเทโม มันตาเป็นยังไงหน้าตาแบบนั้น อ๋อมึงก็เป็นโรแมนเถอะ เออแต่ก็มีข้อดี อุ้ยเยอะที่ผมแม่ อัดสติ๊กกี้สติ๊กกี้เออ ขวด ขวดขวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเดียวโมแมนไม่ใช่แบบนี้นะของเดียวเราต้องเป็นแบบเหล้าจริงๆแต่นี่เหล้าในกระดาษเนี่ยเออ กระโดด เฮ้ยเฮ้ยงานแบบนี้ก็ได้อยู่นะ มันดูที่ตรงไหนก็ไม่รู้ ผมเก่งเรื่องแบบนี้ แบบนี้นี่ทำแบบนี้ได้เก่งไงมันรู้ไงล่ะ คนไทยนะครับแล้วไป คนไทยเล่นเกมนี้สุดยอด สุดยอดเลย แล้วไปเป็นคาส คาสเบนคาสไตเปอร์คาสปาเฮ้ยเราเก่งตัวอะไรอ่ะ ไอ้จีเนีย โอเค ซ่อมซ่อมพอมึง เซอร์ ป้อง ในที่แซ่มันไม่ใช่แบบนี้ จำได้สีมันจะรอนะ เพราะว่าแบบ คิดว่ามันยังรอ โอเค เออ Five five seven by sixty five seven by sixty five seven by sixty เออแซ่บแซ่บอย่างเงี้ย เจริญพรโยม มาก ยามันถึงเท่านี้งั้นก็ มีเพนก็มีเพน โอ้ถึงจะมียากนะ ก็นะ ตีมันไม่ตายเราเล่นตีมันไม่ตายกันเหรอเออก็ไม่เจริญพรหรอกนะโยม เฮ้ยก็ นี้เราอะไรกูไม่ทราบสิ่งที่กันเลยนี่นะมันเรื่อง ระวนระเวง ระเวงลืม โอ้มันขอก็เติม ว่าแต่ซื้อของ ซื้อของยังไง ซื้อของบ้าป้าอยู่ทำไมต้องใช้ Robux อะกูรู้แล้วนะมันซื้อของอยู่ Robux Robux แบบเน้นๆชอบชิสนะ ชอบ อันนี้ก็เป็น เป็นที่ที่เขาไปก่อน ที่มัน ครับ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 ผมผมตีแล้วตีแล้ว ไอ้ยากูดู กูดู you can only dispenser อยากได้ dispenser ก็ต้องเอาเหล็กมาให้กูก่อน เออดี อืม ไปจะไปจะไปมาปุ๊บเอาเป็นที่จ่อมันเป็นแบบแรกเลยครับ นี้ก็ไป เกมนี้ไม่มีตอนนี้แล้วกันที่มีเกียรติมือถือโอ้ยนี่นี่โอ้ย อ่าตรงนี้ก็เราแตก เกมผี เกมผีเออสิ เออจบไปกันเท่านี้แล้วกันนะเพราะกูขี้เกียจเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่อะกูขี้เกียจแหละ ไม่เป็นไรหรอกครับวันคราวนี้ก็ลาก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะกูทำแบบนี้บ่อยๆหรอก